สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีนะครับ พระเก่านะครับ เป็น พระ กลีบบัวนะครับกลีบบัวสมาธินะครับ หลังปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับ มาให้ดูให้ชมกันนะครับ อันนี้ออกราวๆปี สองสี่หกศูนย์ ถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ปีลึกมากๆนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับ โอ้ยดูนะครับ สองพระเก่านี่ มันจริงๆนะนะครับ อันนี้พระ ใช้มานะครับพระ นะครับผ่านการใช้มานะครับ ความเก่าวิธีดูเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ๆนะ นะครับ จะมีรอยย่นๆนะรอยย่นๆนะครับรอยย่นๆเพราะว่าเขาหล่อด้วยความร้อนนะครับเนี่ย รอยย่นๆนะครับ <coughs> นี่ นะ นะครับส่วนมาก